Where to?
อยู่กับบรรยากาศในงานปาร์ตี้ค่ำคืนสุดพิเศษค่ะ กับทริป TARO Save the Sea ปี 3 ร่วมกับ Bang Channel ตอน The Fish Fun House ทริปสร้างบ้านปลามหาสนุกค่ะ บรรยากาศแบบนี้ริมทะเลแบบนี้ น้องๆ สวยๆ หล่อๆ กันทุกคนในค่ำคืนนี้นะคะ ยังมีกิจกรรมนะคะ ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรม TARO Save the Sea ได้ร่วมสนุกกันอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ แถมยังมีอาหารที่ปรุงมาพิเศษเพื่อค่ำคืนนี้โดยเฉพาะด้วย เสร็จแล้วเหรออุ๊ยอาหารเสร็จแล้วขอตัวไปตรวจดูก่อนนะคะว่ามีอะไรทานบ้างอ้ว นี่ค่ะคืออาหารที่ปรุงมาพิเศษเพื่อสำหรับค่ำคืนนี้โดยเฉพาะนะคะ เมนูแรก นี่นะคะ เรียกว่าเทมปุระทาโร่ค่ะ ดูสิคะ เอาเส้นทาโร่นะคะ ไปทอดจนกรอบนะคะ เวลาเคี้ยวเข้าไปในปากนะคะ จะรู้สึกถึงความกรอบของมันเคี้ยวดังกรอบกรอบกรอบโอ้ยตาย นี่ขนาดเดี๋ยวฉันยังไม่ได้ชิมนะคะ ถ้าทานคู่กับไก่สะเต๊ะหมูสะเต๊ะทางด้านนั้นรับรอง เมนูต่อไปค่ะ เป็นเมนูส้มตำทาโร่นะคะ และทาโร่อบกรอบค่ะ เอาทาโร่ไปอบให้กรอบนะคะ แล้วเอามาทานกับส้มตำนะคะอันนี้เป็นส้มตำกุ้งสด
เดี๋ยว แล้ว
อุ๊ยตายตาย ถือว่าเป็นอาหารบ้านเกิดของดิฉันก็ว่าได้
ดูนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยมา
ตักส้มตำใส่จาน เอาทาโร่อบกรอบโรยด้านบน เคี้ยวรวมกัน เวลารสชาติสัมผัสเข้าไปในปาก โอ๊ยแซ่บอย่าบอกใคร ทานกับข้าวเหนียวแล้วก็ไก่ย่างก็ได้นะคะ กิจกรรมบนเวทีตอนนี้ก็เริ่มแล้วค่ะไปดูกัน รีบตักแล้วก็รีบไปนั่งดูกิจกรรมได้แล้วลูกอู้ตายห่วงแต่จะกิน
อร่อยมาก
เกมแรกนะครับ ชื่อว่าเกม Taro Eat and Eat
หลังจากเล่นเกม Taro Eat and Eat แจกของรางวัลกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้มีโชว์สุดพิเศษจากศิลปินคนแรกของเรามาให้ดูกันแล้วล่ะค่ะ พี่เอจิรากรค่ะ
เป็นอย่างไร ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกันก็ไม่ใช่ความลับ ก็ต้องคอยยับยั้งหยุดและห้ามใจ ไม่ใช่เขานั้นมันไม่ดี หรือเป็นอะไรที่ทำให้เธอเสียใจ ไม่นานก็ช้า ทิ้งหัวใจ ก็ต้องเป็นของของเธออยู่ดี ช่วยรอได้ไหมแค่รอก่อน รอไม่นานคนดี จะบอก หูอื้อ ขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อมเพราะฉันพร้อมที่เข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้ จะทำให้เธอมั่นใจ
พี่เอจิรากรค่ะ โชว์สุดพิเศษนะคะหูประทับใจมากค่ะ มาถึงเกมต่อไปที่เราจะเล่นกันบนเวทีนะคะ ทาโร่บ้านปลาเอื้ออาทรค่ะ เกมนี้นะคะถือว่าพิธีกรบนเวทีนะคะ เป็นเจ้าของบ้านปลาค่ะ และจะสั่งให้ปลาให้สัตว์น้ำในท้องทะเลนั้นทำอะไรก็ได้ค่ะ แต่น้องๆทุกคนต้องฟังคำสั่งดีๆนะคะ เพราะว่าสั่งอะไรไปต้องทำตรงกันข้ามค่ะ สั่งหันซ้ายน้องต้องหันขวา สั่งลุกขึ้นน้องต้องนั่งลง ดังนั้นต้องมีสมาธิให้มากๆเลยนะคะ เราไปดูกันค่ะ ว่าใครจะเหลือหลุดรอดเป็นคนสุดท้ายสำหรับเกมนี้ค่ะ ทาโร่บ้านปลาเอื้ออาทรค่ะ
หัวเราะ ร้องไห้
หันซ้าย
หันขวา
แม่ปูแม่ปูจ๋า
นั่งลง หันซ้าย หันขวา ร้องไห้
เอาเฮ้ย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 เขาบอกร้องไห้ไม่เหรอเอาไปเลยตกรอบเลย
น้องเดียวจะไปชนะไปปรบมือ
ให้เธอเก็บไว้มากเกินกว่าใครจะมีให้เธอผู้เดียว
แต่ตอนนี้ที่รู้ว่าหัวใจ หน้าที่ตอนนี้เอาไว้ใช้ก็คือรักเธอ เรื่องของเรา ลอยเป็นเรื่องของหัวใจความรักต่อไปจากนี้อยากเพียงให้ใจจะมีทุกใจกับเธอถึงใจ ทุกคืนวัน ลอยเป็นหน้าที่ของหัวใจได้เลยครับ รักจริงๆเหรอ โอ้ต่อจากนี้กัน ที่คนอย่างฉันต้องทำได้ไหมยังมี อะไรที่เหลือให้ฉันต้องทำได้ไหมยังมี ที่เธอยังไม่ให้เขาอีกไหมยิ่งคิดยิ่งปวดใจ หรือให้เขาทั้งหมดแล้ว อยากได้ยินเฮ้ยฉันจะบอก ต่อให้ โอ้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 
นี่คือสกอร์ที่รวมทั้งหมดเลย
คะแนนรวม คะแนนรวมนะครับ เดี๋ยวของใครเยอะกว่าทีมนั้นเป็นฝ่ายชนะในวันนี้นะฮะ
ครับผมจับตาดูให้ดีนะ
ทาโร่พาวเวอร์ทีมคะแนนรวมทั้งหมด สีเหลืองและสีฟ้านะครับ
1 2 3เปิดครับ
1 2 3
127.2 กับ 86.2 สรุปแล้วสีฟ้าเป็นฝ่ายชนะไปปรบมือหน่อยครับ
คิดว่าวันนี้นะคะ กิจกรรมที่ เราจัดกันมาตั้งแต่เช้าจนถึงณวันนี้น่าจะสร้างความสุขให้กับน้องๆ สร้างความรู้สึกสร้างประสบการณ์ดีๆให้กับน้องๆ ยังไงพี่ขอเสียงหน่อยอยากรู้ว่าวันนี้ทุกคนมีความสุขกันหรือเปล่าคะ
มีความสุขแล้ว
ได้เก็บขยะกันตั้ง 213.4 กิโลแน่แต่น้องๆรู้ไหมคะว่าจริงๆวันนี้การที่เรามาแข่งขันกันเก็บขยะแบ่งกันเป็น2สีเนี่ยมันไม่ใช่จุดประสงค์หลักสำคัญว่าใครเก็บขยะได้เยอะกว่าแล้วคนคนนั้นจะชนะ
เป๊ะมากครับ
แต่สิ่งสำคัญและจุดประสงค์ในการจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะนั่นคือการที่ทางทาโร่อยากจะสร้างความรู้สึกดีๆและก็สร้างจิตสำนึกให้กับน้องๆ ที่เวลาเรามาใช้สิ่งแวดล้อมเราใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมเนี่ย เราก็จะต้องคืนสิ่งดีๆกลับให้มันด้วยนอกเหนือจากการรักษาการเก็บขยะ ที่เราทำกันมา ถ้าหากว่าเรามีโอกาสหรือว่าเราสามารถมีกำลังที่จะทำได้คือการสร้างสิ่งดีๆกลับให้กับสิ่งแวดล้อมนั่นก็คือการที่เราไปสร้างบ้านปลาเราใช้สิ่งแวดล้อมเรามีความสุขกับมันเราก็ต้องรักษามันแล้วก็สร้างสิ่งดีๆคืนกลับให้มันเหมือนกับอย่างที่ปลาสวรรค์ตาทาโร่อยากจะทำนะคะนั่นก็คือว่าเราก็ทำธุรกิจมาจาก ท้องทะเลเราก็จับปลาเราก็สร้างคุณภาพ สินค้าที่ดีๆให้กับผู้บริโภคเราก็อยากให้สิ่งนี้อยู่คู่กับเราไปตลอดแล้วก็อยากให้ วัยรุ่นแล้วก็น้องๆทั้งหลายทุกคนมีจิตสำนึกในการสร้างสิ่งที่ดีให้กับสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยก็หวังว่าน้องๆจะได้มีความรู้สึกที่ดีๆเหล่านี้และสามารถที่จะไปบอกต่อคนอื่นได้ว่าเราควรจะรักษาสิ่งแวดล้อมนั้นยังไงนะคะ
ค่ะตอนนี้เราอยู่กับสองสาวงามที่ได้ตำแหน่งทาโร่ So Pop กันไปนะคะ น้องปอยกับน้องเฟิร์นค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ รางวัลนี้นะคะเป็นรางวัลที่เพื่อนๆในกลุ่มนะคะ ทั้งทีมสี
สีฟ้าและสีเหลืองค่ะ
และสีค่ะโหวตให้นะคะ ว่าเป็นคนที่ป๊อปที่สุดในทีมนะคะ เมื่อกี้ได้ข่าวว่าน้องเฟิร์นโดนบล็อกโหวตมาด้วยหนูไปจ่ายเงินใต้โต๊ะให้เขาใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะยอมรับอย่างน่าชื่นตาบานนะคะ
ค่ะล้อเล่นเอาหา
ล้อเล่นนะคะ เพื่อนๆลงคะแนนโหวตให้นะคะ คิดว่าทำไมเพื่อนๆถึงโหวตให้เราได้เป็นทาโร่ So Pop ในวันนี้คะ
ค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าความร่าเริงสดใสแล้วก็เสียงหัวเราะที่มีให้ตลอดทั้งทริปเลยอะค่ะ
ค่ะ อ๋อไหนอยากฟังเสียงหัวเราะลองหัวเราะดังๆให้กับผู้ชมทางบ้านฟังสิ
ใช่ ได้ค่ะ
ค่ะ พูดแต่
จริงๆอันนี้ก็แอ๊บไปอะค่ะแต่
ค่ะแอปไปปกติไม่ได้เป็นคนอย่างนี้ค่ะแต่เป็นมากกว่านี้เยอะ
<chuckles> ใช่ค่ะเป็นคน เรียบร้อยมากใช่
เป็นคนเรียบร้อยมากค่ะหนูไม่มีอะไรเหลือให้สร้างภาพเลยนะคะลูกค่ะน้องเฟิร์นล่ะคะหนูคิดว่าทำไมหนูถึงได้รางวัลทาโร่ So Pop ในวันนี้คะ
ค่ะคิดว่าถึงแม้จะมาสายแต่ก็ทำให้เพื่อนๆมีความสุข
อ๋อค่ะ
<laughs> ค่ะ
หัวเราะให้กับกล้องสักหนึ่งครั้ง
พอเนาะ
พอกันเลยสองคนนี้นะคะ วันนี้อยู่กับอีกหนึ่งสาวนะคะ ที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะคะ เป็นรางวัลทาโร่โซซ่าค่ะ น้
ป่านค่ะ
องป่านได้รางวัลทาโร่โซซ่าไปนะคะ เป็นคนที่เพื่อนๆทั้ง 30 คนนะคะโหวตให้ว่าเป็นคนที่แซ่บซ่าที่สุดในทริป หนูรู้สึกยังไงที่หนูได้รับการโหวตในครั้งนี้คะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้รับความรักจากเพื่อนๆที่เพื่อนๆแบบ ชอบหนูอะค่ะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
หนูคิดว่าอะไรในตัวหนูที่เป็นแรงดึงดูดให้เพื่อนๆคิดว่าหนูเป็นคนที่ซ่าที่สุดคะ
หนูหน้าเหมือนดาราค่ะ
คนไหนลูก
มัมละคนอีก
มัมแล้วคนอีกเหรอ พี่มัมเหรอ ดูคล้ายเหมือนกันนะโอ้แล้วมีคุณสมบัติอื่นๆไหมคะลูกค่ะ
<laughs> ค่ะก็เวลาเจอเพื่อนๆหนูก็จะมอบรอยยิ้มให้ตลอดเลยอะค่ะ
อ๋อค่ะ เป็นคนที่มีลักษณะนิสัยร่าเริงนะคะใกล้บ้านนั่นเองนะคะลูกค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนเย็นเมื่อกี้ก่อนปาร์ตี้ได้รับประทานอาหารค่ำไปมีเมนูสุดพิเศษจากทาโร่ให้หนูชิมด้วย หนูชอบประทับใจเมนูไหนเป็นพิเศษคะ
ทาโร่เทมปุระค่ะ
ทาโร่เทมปุระ
ค่ะ
ทำไมคะลูกค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ เพราะหนูเป็นคนชอบเทมปุระอยู่แล้ว แล้วก็หลังจากกินเนี่ยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอร่อยอะกลับบ้านต้องไปลองทำกินแล้ว
ค่ะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะอร่อย
ส่งไปรษณีย์มาให้พี่ด้วย
แซ่บเวอร์เออ
แซ่บเวอร์
ค่ะก็ขอขอบคุณทาโร่นะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ ถ้ามีทาโร่ Save the Sea ปี 4อีกเมื่อไหร่เนี่ยรับรองอ่ะป่านไม่พลาดแน่นอนค่ะ เจอกันแน่
จบไปแล้วนะคะกับดินเนอร์ปาร์ตี้สุดชิลริมทะเลชายหาดแบบนี้นะคะโอ้โหมีทั้งชินชินวุฒินะคะพี่เอจิรากรนะคะมาร้องเพลงสร้างความสุขให้กับน้องๆทุกคนนะคะและรวมทั้งสร้างความประทับใจให้กับตัวดิฉันเองด้วยค่ะตั้งแต่เช้าจรดเย็นของวันนี้นะคะทำกิจกรรมมามากมายค่ะทั้งเก็บขยะริมทะเลนะคะสร้างบ้านให้กับน้องปลานะคะโดยส่วนตัวแล้วดิฉันประทับใจการสร้างบ้านให้กับน้องปลามากเลยค่ะเพราะคิดว่า การที่คนเราสร้างของที่ไม่เป็นธรรมชาติให้ไปกลมกลืนกับธรรมชาติได้ แถมยังได้อนุรักษ์ธรรมชาติขึ้นมาอีกด้วย เป็นความคิดที่ดีนะคะ เหมาะแก่การนำไปคิดต่อทำต่อและสานต่อมากเลยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทาโร่มาก ๆ เลยนะคะ ที่พามาทำกิจกรรมดีๆ แบบนี้ค่ะ สนุกมากเลยค่ะ แต่ว่ากิจกรรม TARO Save the Sea ปี 3 ร่วมกับ Bang Channel ตอน The Fish Fun House ทริปสร้างบ้านปลามหาสนุกยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ พรุ่งนี้เรายังพาน้อง ๆ ไปทำกิจกรรมกันต่อค่ะ จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น เบรกหน้าเจอกันค่ะ
Where to?